Banker สวย รอบนี้ขอไปห้าร้อยเลยละกัน ให้สังเกตดูก็ Banker สวยทุกคน แล้วสูตรมันดันไป Banker ตามไง เออ สวยเลยทีนี้ เฮ้ย สวยจริงเปล่า โอเค สวยงามสวยจริงนะทุกคนนะ โอ้โห สุดมากบอกมาอีกเก้าร้อยห้าสิบทุกคน สวยงามนะ ใครที่อยากตามสามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะสมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรบาคาร่าฟรีนะทุกคนนะขึ้นมา สองพันสี่ร้อย จากทุนแค่ สามร้อย นะทุกคนนะสุดจริงอ่ะรอบนี้สูตรบอกไป Player ค่ะทุกคน Player ก็สวยจัดนะรอบนี้ขอไป หนึ่งพันสี่ร้อย เลยละกัน ไปจ้ะ ใครที่อยากตามสามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะสมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีไม่มีทำยอดทุนใดทั้งสิ้นนะ มา โอ้โห เออ ขอบมา สวยงามค่ะ ทุกคนบวกมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร เอ ไอ บาคาร่าด้วยงบ สามร้อย บาท วันนี้เราจะอยู่ที่ค่ายเซ็กซี่นะทุกคนนะ มาค่ายฮิตค่ายดังค่ายแบบที่นิยมกันมาก วันนี้ทุนสามร้อย บาทจะรอดไหมมาดูกัน เราต้องดูเค้าไพ่เกมกับเค้าไพ่สูตรให้ตรงกันด้วยนะทุกคนนะอ่ะนี่ตรงกันแล้วนะทุกคนนะ เราก็ตามสูตรไปเลย รอบนี้สูตรบอกให้ไป Banker ค่ะทุกคน ตาม Banker ไปเลย ถ้าสูตรค่ายเซ็กซี่นะทุกคนแนะนำว่าให้อยู่ในห้องประมาณ สามสี่ รอบ ถึงสูตรมันถึงจะตรงนะทุกคน แล้วถ้าได้ตรงปุ๊บคือแบบแม่นมากบอกเลย วันนี้จะรอดไหมมาดูกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห สี่แต้ม โอเค สวยงามค่ะทุกคน รอบนี้ Banker บวกมาสวยๆค่ะ บวกไม้ที่หนึ่งโอเค วันนี้ทุนสามร้อยนะทุกคนนะ ใครที่อยากตามก็สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะ รับสูตรฟรีไม่มีทำยอดทุนใดทั้งสิ้น แล้วก็มีกลุ่มให้เข้าด้วยนะทุกคนนะ รอบนี้สูตรบอกไป Player ค่ะทุกคน เราก็จัด Player ไปเลยแล้วกัน รอบนี้ขอไปร้อยเก้าสิบโอเค ไป เราจะไปกันแบบเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้เราไม่รีบนะ ไปกันยาวๆ มา ห้าวะ สี่มา อุ้ย แล้วเราดึงด้วยทีเนี้ย ขอบโอเคแล้วไป โอเคค่ะทุกคนไม้นี้เสมอนะ โอเค ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียนะรอบนี้